โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level Super Master 96 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ID Level น้อยที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ของเกม LINE Rangers นะ ในวันนี้เนี่ย มันเป็นวันที่ผมจะต้องเตรียมใจมาค่อนข้างเยอะมากเว้ย เพราะว่าก่อนหน้านี้สำหรับทางด้าน ID นี้ของผมเนี่ย เคยตามหา Ranger อยู่ตัวหนึ่ง แล้วผมเนี่ยพลาดมันไปถึง 2 ปีติดๆ หมด ruby ไปไม่ต่ำกว่า 20,000 ruby นะ แต่ว่าในวันนี้ ผมกับมันเนี่ยนะได้โคจรมาชนกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้เว้ย ผมบอกกับทางบ้านตามตรงเลย วันเนี้ยความจริงแล้วผมมานั่งคิดในใจนะว่าผมจะเอาอีก 9,999 ruby ดีไหม แต่ว่าผมพกมา 9,999 บี้ทีไรแม่งโดนตลอด วันนี้ผมเลยพกมาแบบเอาฤกษ์เอาชัยอ่ะ 2,700 ruby หรือว่าการลั่นประมาณ 9 ครั้ง 9 ที่แปลว่า 9 ไปข้างหน้าเพื่อน แล้วตั๋ว กาชาของผมอ่ะมีอีก 88 ใบ ผมบอกเลยนะว่าวันนี้มีแต่ตัวเลขดีๆ ที่เป็นตัวเลขมงคลทั้งนั้น โอเคครับ ผมขอทำการเริ่มลั่น Ranger ตัวนี้ มาอยู่ในการครอบครองเลยละกันนะ มันเป็น Ranger ที่แทบจะเป็น the best ของเกมในตอนนี้ แล้วมันเป็นตัวเดียวที่ผมเนี่ยนะ เปิดยังไงก็ไม่ออกสักที ทั้งๆที่ผมเล่นเกม LINE Rangers มา 3 ปีสำหรับทางด้าน ID เนี้ย Ranger ตัวที่ผมต้องการเกือบทุกตัวนะ ผมไม่เคยพลาดเลย มีตัวนี้ตัวเดียวที่มันสร้างบาดแผลกับผมได้เว้ย โอเคครับ ขอทำการเริ่มลั่นเลยละกันนะ 300 ruby แรก ผมฝากทางบ้านเป็นกำลังใจกับทางด้านช่องKORNSUSของผมด้วยนะ เปิด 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 โอ้โหย รู้เรื่อง วันนี้เนี่ยผมบอกตามตรงว่าในใจลึกๆผมแอบกังวลนะเว้ย เพราะว่า มันมีอยู่2ทางเลือก 1. ย้ำแผลเก่า 2. สร้างชื่อให้ลือลั่นเว้ยเพื่อน โอเคครับ ผมขอทำการใช้ ruby ของผมไปต่อก่อนเลยละกันนะ เปิด บินดุ Cony พูด Cony พูดได้ไหม โอ้โหย หมูเด้งดิลเลอร์ โอเคครับ ก็สำหรับทางด้านการเปิดในครั้งที่2โหไอซีแคปเอ็ดเวิร์ดนะ หรือว่าเอ็ดเวิร์ดปูเนี่ยมาถึง2ตัวติดกัน แต่ว่ารอบต่อไปเนี่ย ผมว่ามันต้องมาได้แล้วนะ ผมคิดออกแล้ว ผมว่าผมควรจะใช้ตั๋วของผมลำทิ้งไปให้หมดก่อนนะ 88 ใบ แล้วค่อยใช้ ruby เนี่ยจัดหนักจัดเต็มต่อดีกว่าว่ะ เพราะว่า ruby 2,100 ruby ที่ผมกำลังจะใช้ลำต่อเนี่ย มันจะพาให้ผมเนี่ยลากไปจนถึงกล่องการันตีได้ด้วยนะ แต่ว่ากล่องการันตีเนี่ยมันจะไม่มี Ranger ตัว Cony บินดุ ที่ผมคิดผมรู้แล้วว่าทำไมผมถึงไม่เคยได้ Ranger ตัวนี้เลย เพราะว่ามันเนี่ยไม่เคยมีมาอยู่ในกล่องการันตีไงเพื่อน เปิด โอ้ยมูลนักป้น เปิด Cony กิโมโนะนะตอนนี้เหลืออยู่40ตั๋ว ตัดภาพมาที่ตอนนี้เหลืออยู่3ตั๋วคือทางบ้านไม่ต้องถามคำตอบผมว่าระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้นคือเรารู้กันโดนดิเหลืออะไรอะเพื่อนโอเค 2,100 รูบี้หรือว่าการลั่น7ครั้งจะสามารถสร้างชื่อกับผมได้หรือเปล่านะเปิด เปิด เปิด เปิดโอ้ยหมูเด้งอีกแล้วว่ะเพื่อนโอ้ไซมอน ถ้าในวันนี้ไม่โดนเนี่ย ผมคิดในใจนะว่าผมจะลากสุดไปถึง 9,000 รูบี้เลยดีหรือเปล่าหรือผมเนี่ยจะต้องไปรออีกทีตอนช่วงคริสต์มาสนะคือแต่ถ้ามันไม่มีผมพูดตามตรงเลยว่าเล่นยากจริง Ranger ตัวนี้มันโหดมากในโหมด PVP นะเปิด เปิด เปิด เปิดโอ้ย ไม่ทำกันได้ป่าวะเพื่อนขอร้องเลย โหวงการเกม LINE Rangers นี่ผมเปิดมันไม่ได้มา2 ปีอะ ตอนนี้ผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่อง KORNSUS ของผมหน่อยละกันนะ ผมพูดตามตรงผมหลอน Ranger ตัวนี้มากแต่ว่าผมก็ยังอยากได้มันมาอยู่ในการครอบครองอยู่ดีโอเค 1,500 บี้คลิปนี้โดนก็โดนอ่ะโดนก็ปิดไฟนอนแค่นั้นเองเปิด ขอหน่อย Cony พูด Cony พูด Cony Cony โอ้ย เอาหน่อยดิเพื่อน 1,200 บี้ว่ะ มา เหลืออีกแค่3รอบสุดท้ายอ่ะถ้าเกิดผ่านรอบนี้ไปนะ โอ้โห บาดแผล2 ปีของผม เฮียวันนี้แม่งไม่ได้สะสางจริงด้วยว่ะ โอเคเหลือ900 รูบี้นะ โอ้โหตอนนี้มือแม่งเปียกเหงื่อเลยเพื่อนไอ้กอนมีอาการว่ะเปิด เปิด เปิด Cony พูด Cony พูด Cony อุ้ยเมอรี่มาทำไมวะโอเค คือในตอนเนี้ย เราได้ตัวบินน่ะผมมีตัวบินทั้งตู้เลยเว้ยผมพูดตามตรงเลยผมขาดแค่มันตัวเดียวอะ ให้ผมได้สมหวังบ้างได้หรือเปล่าวะเพื่อน มา เปิด Cony Cony เพื่อนโอ้ยรถไฟ โอ้ อลิส แม่งคือมาทุกตัวที่เป็นตัวบินน่ะยกเว้นมันว่ะโอเคครับ300 รูบี้สุดท้าย โหถ้าโดนนี่คือผมแม่งปิดไฟนอนจริงวันนี้ โอ้โห แม่งเต็มกราฟผมบอกเลย Cony บินดุเนี่ย มันเป็นตัวที่ มันผมไม่มีวาสนากับมันจริงว่ะสำหรับทางด้าน ID นี้นะผมบอกตามตรงว่าผมแม่งมีอาการจัดๆเลยมาเราเดินทางมาจนถึงกล่องการันตี15 ครั้งหรือว่า 4,500 รูบี้คือในรอบนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ตัว Cony เมดมาอยู่ในการครอบครองเลยเว้ย ขอเหอะ Cony เมดมาเปิดวุบ ปุ้ง <laughs> พี่หนุ่ม ผมเนี่ยนะไปนอนมาเมื่อกี้นี้เว้ย ผมพยายามปิดไฟใช่ปะผมก็พยายามแบบข่มตานอนให้หลับคือผมเนี่ยเป็นพวกที่แบบพิสดารนะเพื่อนที่แบบพอเวลาทำอะไรไม่สำเร็จแล้วแม่งมันนอนไม่ค่อยได้อะแล้วผมแบบเอ้ยนอนยังไงแม่งก็นอนไม่ได้อะเพื่อนมันเหมือนมีอะไรคาใจอยู่ผมเลยคว้า iPad เลยครับจัดเพิ่มอีก 3,000 บี้ ผมคิดในใจนะถ้าครั้งนี้ผมพลาดไปอ่ะ ผมคงต้องเสียใจมากๆแน่เลยเพราะผมอาจจะได้เล่นอีกทีตอนที่มันตกเมตาแล้วก็ได้แล้วในตอนนี้ผมเอา Ranger ใส่เข้าไปในทีม9ตัวเว้นช่องว่างไว้รอมันโดยเฉพาะ แล้วผมไม่มีมันมาใส่ในช่องว่างที่ผมเว้นไว้อยู่ ผมนอนไม่ไหวจริงเหรอเพื่อน เอาอะมา วัดต่อ 3,000 บี้นี้ ถ้าไม่ได้ก็คือโดนอะโดนก็คือโดนอะแต่ก่อนที่ผมจะเริ่มทำการลำนะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers ในตอนนี้ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 140,000 คนเปิดให้บริการ เดี๋ยวไปเจอกันได้ที่แฟนเพจ KORNSUS ของผม ตอนนี้ผมขอทำการเอามันมาอยู่ในการครอบครองก่อนละกันนะ2 ปีถ้าครั้งนี้พลาดเนี่ยมันจะถูกนับไปเป็น2 ปีครึ่งเว้ยซึ่งผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นว่ะ เปิด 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 อุ้ย แม่งเอ้ยแม่งปลดล็อกเพื่อนปลดล็อก เอาดิ เอาดิ ผมขอบคุณตัวเองที่ไม่หลับไปในจังหวะเมื่อกี้แล้วผมขอบคุณตัวเองอีกครั้งที่ได้ทำการจัดรูบี้เพิ่มขึ้นแล้วมาลั่นมันต่อ เอาอ่ะ มันต้องอย่างนี้ดิมันจะได้หายคาใจกัน โคตรตึง หูผมหูใบหูของผมอ่ะ เหมือนอะดรีนาลีนมันหลั่งอ่ะเพื่อนคือแบบมันร้อนเลยอ่ะคือแบบ ผมไม่มีคำจะบรรยายมากกว่านี้ว่ะ ผมรู้แค่ว่าตอนนี้มันเติมเต็มแล้วเว้ย สุดไหมทางบ้านผมถามอีกครั้งเดียวว่ามันสุดไหม โอเค วงการเกม LINE Rangers บังคับให้ผมต้องเป็นอีกร่างหนึ่งโอ้โหอะไรเนี่ยรีไวเอ็กโคแมนพอ จังหวะนี้เอาหาเกียร์ธาตุไฟติ่มๆใส่แทนไปก่อนละกันนะ โอ้โหนี่เลยเอานี่ไปก็พอแล้วรีวายอ่ะ นี่เลยครับปืนคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์มันต้องคู่กับบินดุดิวะจังหวะนี้โอเค หวานเจี๊ยบหวานจ้อยว่ะเพื่อนโอ้โหรอยยิ้ม มันกลับมาอีกครั้งว่ะแล้วส่วนเกียร์ช่องกลางเนี่ยผมยังไงก็ต้องเลือกเป็นรองเท้าโอ้โห ต้าน skill 70 เปอร์ จัดก่อนเลย แล้วส่วนเกียร์ช่องสุดท้าย ผมนี่เลย หูฟังลีโอนาร์ดโอ้โห แต่ว่ามันจะไปทับกับ ทางด้านเกียร์ปืนหรือเปล่าผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่ายังไงเนี่ยผมก็ต้องเลือกเป็นเกียร์ชิ้นนี้เพราะว่ามันเนี่ยให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างเยอะมากนะแล้วในตอนนี้ทีมของผมเนี่ยมันกำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเว้ยมันจะแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหนหลังจากที่ผมเนี่ยจะอัพ Ranger ตัวนี้ขึ้นเป็นร่าง9ดาวนะความสามารถที่ต้องการมากที่สุดแน่นอนเลยครับว่าเป็นเฮือกสุดท้ายแล้วตั๋วรี skill ของผมอ่ะมี20ใบเอาง่ายๆความสามารถนี้ยังไงก็ต้องโดนผมแต่ผมเนี่ยอยากได้ ในงบรถไถหรือว่าไม่ต้องเสียตั๋วรี skill เลยมาขอ เฮือกสุดท้ายมาเลยจบโอ้ย แหม โอเคครับผมขอรีหาเครื่องสุดท้ายก่อนเลยละกันนะในจังหวะนี้ให้มันจบเฮือกสุดท้ายเฮ้ยมันจะวนมาที่เดิมทำไม โอเคครับเฮือกสุดท้ายโอ้ ชิบหายฉายที่นี่ว่ะเพื่อน เฮือกสุดท้ายมาเฮือกสุดท้ายโอ้ยโดนไป4ใบว่ะ ใบสุดท้ายมันจะวนกลับทำไมวะเพื่อนนี่ถ้าไม่ใช่ผมนี่ร้องจากไปแล้วนะ โอ้โห เก็บมาปีกว่าโอ้ย คนจะเกิดอย่าคุมกำเนิดกัน โดนไป8ใบถ้าเป็นผู้เล่นคนอื่นนี่คือต้องใช้ระยะเวลาในการฟาร์มมากกว่า8เดือนนะและต้องจัดแพ็คทุกเดือนด้วยอ่ะโอ้โหแม่งเล่นผมเกือบสุดนะสำหรับทางด้านวงการเกม LINE Rangers โอเค มาจังหวะนี้เนี่ยนะผมมีกบ9ดาวเหลืออยู่แบบลืมๆอ่ะพร้อมที่จะปั้นตัวไหนก็ได้ขึ้นเป็นร่าง9ดาว max ประมาณ 2-3 ตัวได้อยู่โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยนะขอทำการตัดภาพไปอัพ Ranger ตัว Cony บินดุขึ้นเป็นร่าง9ดาว max ก่อนเลยละกัน แล้วในตอนนี้ก็เดินทางมาจนถึงจุดวัดใจนะคือผมเนี่ยไม่เหลือ Ranger ตัวขยะในคลังที่มากพอจะทำให้ Ranger ตัวบินดุของผมเนี่ยขึ้นเป็นร่าง9ดาว max นะเพราะว่าผมนี่อยากเล่นมันมากแล้วผมก็อัพ Ranger ในวันธรรมดาเว้ยโอเคครับโอ้ย เราจะส่งตัวไหนไปลงเพื่อไปให้ทีมเราได้ไปต่อดีวะเพื่อน โอเคครับ ผมขอเลือกเป็น Ranger ตัววงราชดุริยางค์ละกันนะ แล้วก็เอาเป็นเทพีอาม่า ผมว่า 3 ตัวนี้เนี่ย น่าจะเป็น 3 ตัวที่ผมแทบจะไม่เคยจับเลยนะ โอเคครับ ผมขอทำการส่ง 3 ตัวนี้ ไปลงนรกก่อนเลยละกันเพื่อน เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยทีมผมมันจะแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหน ผมเองยังไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ โอ้โหดูภาพทีมเราในตอนนี้ดิเพื่อน แม่งโคตรลืม โอเคครับ ผมโอ้ยระยะเวลาในการสร้าง Ranger 18% ว่ะ แล้วก็พลังโจมตีกาย 400% นะ ผมว่า option เนี่ย ไอช่องสุดท้ายพลังโจมตีกาย 400% ผมควรจะเปลี่ยนให้กลายเป็นแบบความเร็วการเคลื่อนที่ เดี๋ยวผมขอลองรีหาดูก่อนละกัน โอ้โหลดแร่เหรอ โอเค ผมว่าลดแร่น่าจะดีนะ เพราะ ID ของผมเนี่ยเลเวลมันน้อยแล้วแร่เนี่ยมันสู้คนอื่นไม่ได้เว้ย ตอนนี้ผมได้ทำการปรับแต่งทีมของผมจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ option พลังโจมตีกาย 390% โอเคครับ เดี๋ยวรอดูเลยละกัน จากผู้ถูกล่า สู่ผู้ล่าแทน แล้วในเกมนี้เราเจอกับเลเวล Ultra 98 คือหลายคนน่ะเจอแผน Ranger 5 ตัวทีมป้องกันนะ ผมบอกตามตรงเลยว่าผมเจอเนี่ยผมก็เหนื่อยแล้วผมเองก็เป็นผู้เล่นที่ใช้ทีมป้องกัน 5 ตัวเหมือนกัน แล้วไม่ค่อยมีใครมาบุกจัดทีมผมเลยเว้ยในช่วงนี้ คือวิธีการแก้ทางเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันจะ 100% หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะโชว์แผนของผมให้กับทางบ้านได้ดู เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเจอกันเยอะมากเว้ย เดี๋ยวเรามารอดูแผนของผมก่อนเลยละกันนะว่าผมจะเล่นยังไงถ้าเจอกับผู้เล่น 5 ตัวความจริงแล้วเนี่ย item อ่ะสำคัญแทบจะที่สุดเลยก็ว่าได้นะพอฝั่งตรงข้ามใช้พัดมา เราใช้ combo ล้างปางปกติเลย แต่พอเวลาที่ Ranger เราอัดถึงหน้าบ้านเมื่อไหร่เนี่ยให้เราทำการกด item โล่หลังจากนั้นน่ะคือผมว่าเล่นสบายนะบนหลีกตำนานผมก็เล่นทำนองนี้ ผมเจอกับทีมป้องกัน 5 ตัวเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแพ้เหมือนกันทั้งที่หลายคนมาบุกโจมตีทีมผมเนี่ยเขาแพ้ค่อนข้างบ่อยนะ โอเคครับเลเวล Ultra 98 ก็โดนผมจัดการไป ในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น แล้วผมเนี่ยนะก็ได้ทำการดันลีกขึ้นมาให้สูงขึ้นอีกนะครับผมทุกคน แต่สิ่งที่ผมอยากลองมากที่สุดเลยก็คือในตอนนี้ ถ้ามันจะต้องต่อกรกับ ID Cony โซดาของผมอะ่ะ โอ้โห เซตนี้ที่ป้องกัน 10 ตัวลั่นๆ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าผมเนี่ยจะสามารถโจมตีเอาชนะทีมป้องกันของ ID โซดาของผมได้หรือเปล่านะในตอนนี้ เมื่อหลายเดือนก่อนนะ ID นี้สามารถเอาชนะโซดาผมได้แบบขาดลอย แต่ว่าในตอนนี้โซดาผมแม่งตึงกว่า ID หลักแล้วผมพูดตามตรงเลยว่ะ เพราะว่ามันไม่มีข้อจำกัดเรื่องเลเวลแล้วของเนี่ยผมก็เปิด run สุดตลอดทุก ID ที่ผมเล่นนะ ทางบ้านที่ติดตามโอ้โห เกินเพื่อนอุ้ย Cony บินดุเอ้ยใช้เทปเพื่อปกป้องก่อนโอเคครับแล้วก็ตับโอ้จบว่า ผมแม่งใช้เทมช้าเกินไป ในจังหวะนี้เนี่ย ID หลักของผมแทบจะไม่สามารถต่อกรกับ Cony บินดุได้เลยคือแร่มันไม่ค่อยออกนะเพราะว่า ID Cony บินดุผมเนี่ยเล่นเป็นแผนตัดแร่นะโอเคครับทีมของผมเนี่ยยังต้องพัฒนาขึ้นมาอีกเยอะเลยแต่สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดเพื่อมาใส่กับ Cony บินดุของผมนะผมต้องการเกียร์ชิ้นนี้เกียร์หมวกแก๊ปอันนี้เลยครับหมวกคล่องตัวของลีโอนาร์ดแต่ว่าผมเนี่ยนะดันทะลึ่งไปเปิด จน ทะลุกล่องการันตีไปแล้วอะสำหรับทางด้านตู้เกียร์ผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากลั่นเท่าไหร่นะผมบอกตามตรงเลยเอาไว้เดือนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยตามเก็บใหม่นะสำหรับทางด้านเกียร์หมวกแก๊ปคือเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยหูฟังมันก็ดีแต่ว่าแร่มันใช้เยอะผมพูดตรงๆเลยนะแล้วมันทีมผมมันเป็นทีมที่มีแร่น้อยอยู่แล้วอ่ะมันเลยไม่ค่อยเข้ากับทีมผมเท่าไหร่สำหรับทางด้านเกียร์หูฟังเลโอนาร์ดก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะผมจบคลิปไปผมจะไปนอนแล้วผมมั่นใจเลยว่าการนอนผมในครั้งนี้มันฝันดีมากๆแน่นอนอ่ะถ้าผมตัดสินใจนอนไปตั้งแต่รอบที่แล้วนะผมบอกตามตรงโอ้โห ผมคงฝันร้ายตื่นมาผมก็คงง่อมแต่ว่าวันนี้เนี่ยโอ้ยหัวใจผมพองฟูอ่ะเพื่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม